เองว่ามันดียังไงถึงอยากไปสอนน้อง
อยากให้น้องน้องบอกว่าอยากลองทำดูหนูก็เลยให้ลองให้น้องทำดู
เพราะว่า ที่ผมอยากลองทำไม่ใช่ว่าผมเห็นพี่เซนครับเพราะว่าผมผมพี่เซนมาบอกผมก็เลยอยากลอง
เนี่ยเต้นมาบอกมันว่าไง
คือน้องถามผมก่อนว่าทำอะไร ให้นั่งทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ พี่ก็เลยบอกว่านั่งถอดจิตอยู่ แล้วซัมเมอร์ก็บอกแล้วน้องผมก็บอกว่าฝึกให้หน่อยใช่ไหม
ก็ให้ฝึกให้หน่อยครับ
อ่ารอบนี้เราจะไปไหน งั้นก็ไปมนุษย์ต่างดาว
เออผมอยากไปเหมือนกันเลย
คนที่ติดตามลุงเขาอยากอยากรู้เรื่องมนุษย์ต่างดาวเยอะเหมือนกันโอเคห้ามพูดโกหกนะเห็นยังไงพูดอย่างนั้น เองขอผู้เจ้าใหญ่เท่าจักรวาลนี้แล้วเอง และเองข้อขอดูด้วยว่ามีมียานอวกาศแถวมันบินมันบินมาแถวโลกไหมหรือว่าแถวแถวดาวต่างๆ
ก็มีครับ
มีครับ
ไอ้ตกลงเองเห็นยังอ่ะ
เห็นแล้วครับ
เห็นแล้วครับ
มันใหญ่หรือเล็กกว่าสถานสนามสนามเทนนิส
เล็กกว่านิดหน่อยครับ
เรียกว่า
ใกล้ๆขอบสนามเลยครับ
อ๋อ ขอบสนามเทนนิสใช่ไหมประมาณสนามเทนนิส
ใช่ครับ ใช่ครับ
ยานนี้มันบินอยู่แถวไหน
อยู่ประมาณดาวยูเรนัสครับผมสังเกต
ตกลงมันเลยเลยดาวเสาร์ไปไหมหรือว่าเลยยังไม่ถึงดาวเสาร์
ถึงแล้วครับ
ฮะ
ถึงแล้วครับ
ถึงครับ
ถึงดาวเสาร์ไหม
ถึงครับ
ถึง
มันกำลังบินอยู่มันจอดนิ่งๆอยู่
บินอยู่ครับ
บินอยู่ครับ
บินเร็วไหม
เร็ว
เร็วครับ
ความเร็วแสงรู้จักไหมมันเร็วเท่าแสงหรือมันเร็วน้อยกว่าแสง
รู้จัก เร็วเท่าแสงเลยครับ
ฮะ
เร็วเท่าแสง
เร็วกว่าแสงเลยครับ
เนี่ย
เร็ว
ถ้ามันบินมาโลกนี่แป๊บเดียวถึงไหม
ถึงครับ
กี่นาทีกี่นาทีถึงโลกถ้ามันบินจาก
ประมาณ หนึ่งนาทีจุดศูนย์สองวินาทีครับ
ประมาณนาทีนึงก็ถึงแล้วเหรอ
ใช่ครับ
เร็วว่าอะ เห็นชัดไหม
เห็นชัดเลยครับผมรู้
อ่าแล้วยานแล้วยานมันเป็นทรงยังไงมันเป็นแบบ
เป็นเหมือนจานบินครับ
แบนๆมัน
จานบินนูนๆเหรอ
ใช่ครับ
มันจะมีกระจกที่ครอบเอาไว้เป็นแบบนี้ครับแล้วมันจะ
อ่ะ มีกระจกด้วยเหรอมันไม่แตกกับว่าถ้ากระจกดูดิ
มันมันมันเป็นกระจกแบบ
กระจกเหมือนจะเป็นกระจกแบบกันกระสุนเลยครับ
อ๋อแข็งแรงมาก
แล้วแล้วก็มันจะจะมีใจคล้ายจานร่อนแต่แบนๆครับ
ครับ
อ๋อ
ครอบกระจกเอาไว้อยู่
อ๋อเนี่ยดีป่ะเองลองเข้าไปในยานเนี่ยไปเจอมันหน่อยมันมันมันอยู่กันกี่ตัวข้างในอ่ะ
สองตัว
ประมาณ ใช่
ไอ้ซิกเส้นเห็นกี่ตัว
สองตัวครับ
สองตัว
ครับ
ครับ
ขับขับยานทั้งสองตัวเลยป่ะ
มีมีขับยานตัวหนึ่งบังคับ บังคับอาวุธอยู่ตัวหนึ่งครับ
อีกตัวหนึ่งมาขับอาวุธ
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
อ่าแล้วบอกลักษณะมันดิลักษณะมันเป็นยังไง
เป็นคนตัวสีเขียวเป็นตัว
ลักษณะคล้าย
เป็นคนตัว
อ่าเริ่มเริ่มจากที่ว่ามันสีอะไรก่อนนะตัวมันสีอะไร
สีเขียว
ๆสีเขียว
สีเขียว
ครับ
อ่าแล้วมันมีกี่มีแขนมีขาไหม
มีครับ
มีครับ
สองแขนสองขาเหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วตัวมันสูงมันสูงกว่ามันสูงกว่าลุงไหมหรือมันเตี้ยกว่าลุง
เตี้ย
เตี้ย
ฮะไอ้ตัวเท่าพวกเองเหรอ
เตี้ย ใช่ครับ
ฮะ
ใช่ครับ
ตัวเท่าเท่าพวกเองปะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่
อ๋อเนี่ย แล้วแล้วหัวมันมีผมไหมหัว
ไม่มี
แล้วหัวมันกลมหรือหรือเหลี่ยม
กลมครับ
อมครับ
กลมมีผมไม่มีผม
ใช่ครับ
แล้วมันมีหูไหมดูดิ
ไม่มี
มีมี
ไม่มีหูมีจมูกไหม
ไม่มี
มีครับเล็กๆใช่ครับ
อ๋อจมูกมันเล็กๆใช่ปะ แล้วมันมีตาไหม
มีครับตาตาใหญ่กลมโตมากเลยครับ
ไม่มีครับ มีครับ
อ๋อตาใหญ่กว่าคนอีกเหรอ
ครับ
ก็จะประมาณเนี้ยครับ
ตากลมไหม เฮ้ยแล้วตามันมีมันมีลูกตาดำไหม
มี
มีครับ
ฮะ
ไม่ครับตามันดำทุกตาเลยครับ
ตา
อ๋อตามันดำทั้งตาแล้วตาใหญ่กว่าคนอีก
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ปะมีคิ้วไหมมันมีคิ้วไหม
ไม่มีเลยครับ
มีไม่มีเลย
ไม่มีหน้าเรียบๆเลยเหรอ
ใช่
แล้วแล้วมีปากไหมเลยจากจมูกมามีปากไหม
ก็มีครับ
มีครับ
มีปากเหรอ
มีครับ
เองดูที่มันมีฟันไหม
ฟันมีครับ
มี
ฮะ
มีครับ
มีครับ
มีฟัน
มีครับ
เนี่ย เฮ้ยลงมาอ่าแล้วแล้วแล้วมือมันมีกี่นิ้ว
อืมสามนิ้วครับ
สามนิ้ว
สามนิ้ว นิ้วยาวไหม ก็ปกติ
ยาวเฟื้อยเลยครับ
ยาวเฟ้ยแหละ
นะเห็นชัดไหมเนี่ย
ชัด
แล้วอีกข้อหนึ่งมันมีเสื้อผ้าใส่ไหม
ไม่มี
ไม่มี
ตกลงมัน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 โป๊กันเหรอ
โป๊ครับตัวผอมซีดครับ
ไม่ใช่
ฮะ
ตัวผอม
ตัวผอมซีดแล้วเองดูมันออกไหมมันมี
หัวใหญ่
มีแต่มันเองมันมันคงไม่แยกเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ
ใช่ครับ
โอเคไม่เป็นไรเห็นชัดไหมเนี่ย
เห็นชัดครับ
ตกลงมันตัวเท่าเองใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วมันผอมหรืออ้วน
ผอมผอมแบบขาด
ผอม
ผอม
สารอาหารเลยครับ
อ๋อเนี่ย อีกข้อหนึ่งคือ
ผอมไม่มีอวัยวะ
เองดูดิในยานมันทันสมัยไหม
ทันสมัยมาก
ทันสมัย
เฮ้ยเวลามันสั่งมันสั่งมันมันขับยานเนี่ยมันมันต้องกดปุ่มไหมหรือว่ามันใช้พูดเอาหรือว่ามันยังไง
เลยครับ กดปุ่มครับ
กดปุ่มครับ
อ๋อใช้กดปุ่มเหมือนกัน
แล้วก็แล้วก็ใช้พูดเพื่อเป็นการสื่อสารไปอีกยานหนึ่งครับ
เนี่ยอ๋อมันระหว่างยานมันก็สื่อสารกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
และแล้วมันสื่อสารไปดาวมันได้ไหม
ได้ครับ
ได้ครับ
ฮะ เฮ้ย
ได้ครับ
มันเดินทางไปนี่มันก็คุยกับดาวมันได้ตลอดเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเนี่ย แล้วมันมาโลกเออถามว่ามันมาทำไมแถวนี้ เองพอดูได้รู้นะ
มันบอกว่าจะมา
เฮ้ยเองคุยกับมันเลยเหรอเองเข้าไปในยานแล้วแล้วมันเห็นเองไหมเนี่ย
ใช่ครับ
เห็นครับ
เห็นครับ
ฮะ
เห็น
เห็นครับ
เห็นมันตกใจไหมอยู่ดีเข้ามายานมันได้ไง
ตกใจแบบมันถือปืนเลยครับเนี่ย
ฮะ
ถือปืนถือปืนเลยครับ
เออ
อ๋อมันถือปืน
ครับ
คือพวกพวกมันคุยกันทางทางทางจิตใช่ไหม
ไม่ครับมันคือบนหัวยานมันจะมีเหมือนเป็นเสาแล้วก็มีกลมๆอยู่ครับ
เนี่ยอ่าพวกแล้วพวกอีกข้อหนึ่งเฮ้ยทำไมเองเข้าไปยานมันแล้วมันเห็นเองได้ไง
คือมันมี
เองอยากเองอยากให้มันเห็นได้หรือว่าไง
เปล่าครับมันมีจิตสัมผัสครับ
อ๋อมันจิตสัมผัสมันก็มีแสดงว่ามันใช้คลื่นพลังใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าแล้วเองคุยกับมันว่าไง ถามมันดิว่ามันมาทำไมแถวนี้
บอกว่ามันต้องการมาหาเศษส่วนของดาวโลกเพื่อ เศษส่วนของดาวโลกเพื่อที่จะเอาไปประดิษฐ์อาวุธ แล้วก็ทำลายสตัน ทำลายยานคู่ต่อสู้ครับ
อ๋อคือมันมีศัตรูใช่ไหม
ใช่ครับ
ดาวมันมีศัตรู
มีครับ
มันเลยมันเลยมาศึกษาโลกมนุษย์ว่ามีอะไรบ้างที่จะใช้ได้ใช่ปะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วอะไรที่มันน่าสนใจในโลกอ่ะที่มันบอกว่าจะได้เอาไปพัฒนาดาวดาวมัน
มันบอกว่ามันจะเอาขีปนาวุธของโลกไปครับ
เอ้ยเนี่ย เนี่ยขีปนาวุธของโลกน่ากลัวไหม
ก็เรียกง่ายๆก็คือนิวเคลียร์นั่นแหละครับ
อ๋อมันอยากเอานิวเคลียร์ไปมันจะเอานิวเคลียร์ไปทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันมันดูจากดาวโลกแล้วนิวเคลียร์มีพละกำลังทำลายล้างสูงมาก
อ๋อเนี่ยมันจะเอานิวเคลียร์ไปใช้
ใช่ครับ
ใช้กับศัตรูมันเหรอ
ใช่ครับมันคิดว่าศัตรูน่าจะ ตายทั้งดาวเลยครับ
ทั้งดาว ตายทั้งดาวเลย
ครับ
เอาเนี่ย แล้วแล้วถ้าเกิดศัตรูมันไม่กลัวศัตรูมันมาเอามาใช้อ่ะ
มัน
มันไม่กลัว
ศัตรูศัตรูของมันไม่มีไม่มีระบบสื่อสารอะไรอย่างนี้ครับไม่มีเลยครับ
อ๋อศัตรูมันล้าหลังใช่ไหมมันนิสัยดีหรือนิสัยไม่ดี
มันนิสัยไม่ดี
นินิสัยไม่ดีครับพยายามแย่งชิงดาวแล้วก็ทำลายดาวเลยครับ
อ๋อ เนี่ยแล้วตกลงแล้วมันมาโลกเนี่ยมันเป็นศัตรูกับโลกหรือมัน
ใช่ครับ
มันเป็นศัตรูกับมนุษย์มนุษย์หรือเป็นมิตรกับมนุษย์
เป็นมิตรครับ
อ๋อตกลงมันไม่คิดจะลุกรานโลกมนุษย์ใช่ไหม
ใช่ครับมันมันแค่ต้องการยืมอุปกรณ์ไปใช้แค่นั้นเอง
เนี่ยแล้วถ้าวันหน้าเราเราเราจะขอยืมอุปกรณ์มันได้ไหม
ได้ครับมันมันบอกว่าเชิญเลยครับ
เนี่ยวันหน้าเราต้องการยานอ่ะยานยานของมันแล้วก็การเดินทางด้วยความเร็วแสงนะ มันจะสอนเราได้ปะ
มันบอกว่าได้ครับเพราะว่ามันมีแบตเตอรี่ชนิดพิเศษ
เออแล้วอีกข้อหนึ่งเรื่องแบตเตอรี่ด้วยเรื่องพลังงานด้วย
ครับ
ทำยังไงจะให้แบตเตอรี่มันเก็บเก็บไฟได้เยอะเก็บพลังงานได้เยอะมัน
ก็มันจะเข้าใกล้ไปดวงอาทิตย์แล้วก็ดูดซับพลังงานแสงของดวงอาทิตย์มาเลยครับ
เนี่ยดูดมาทำไมดูดมาใส่แบตมันเหรอ
ใช่ครับแล้วก็ ตอนตอน แล้วก็มีอีกระบบหนึ่งครับพอมันจะ พอไม่ไหวแล้วมันก็จะพุ่งไปดาวศัตรูแล้วก็ทำระเบิดยานเลยครับ
ระเบิดยานเลย
ครับ
ก็คือไอ้แบตของมันที่เก็บพลังเนี่ยก็จะเป็นระเบิดเลย
ใช่ครับมันก็เหมือนเป็นพลาสมาไว้ครับ
เนี่ยมันพูดง่ายคือมาดูดพลาสมา
ใช่ครับ
ดูดพลาสมาแล้วมาเก็บไว้
ใช่ครับ
เก็บไว้แล้วก็ถ้าเป็นพลังงานก็ใช้ได้นานไหม
ได้ครับประ
ใช่ได้
มันบอกอยู่ว่าประมาณร้อยปีได้ครับ
ใช้ใช้ได้ใช้งานได้ร้อยปีแต่บางแต่บางทีเหลือนิดหน่อยพอเหลือนิดหน่อยใกล้จะหมดมันก็ไประเบิดเลย
ครับ ใช่ ครับ
ไประเบิดทิ้งเลยแล้วแล้วเวลาระเบิดน่ากลัวไหม
ก็
ไม่ค่ะ
ก็เหมือนโลกจะแตกเลยครับ
อ๋อเนี่ย
มันก็ส่งผลมาถึงโลกด้วยครับ
ก็ เหมือนเหมือนนิวเคลียร์เลยอ่ะ
ใช่ครับ
เนี่ย
มันจะมีสารพิษออกด้วยครับ
อ๋อเนี่ย มีสารพิษด้วย
ครับ
อ๋อเนี่ยก็น่ากลัวเฮ้ยแต่ว่าไอ้แบตเตอรี่มันที่เก็บวิธีการดูดพลังงานจากดวงอาทิตย์แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยวันหน้าไปขอความรู้มันได้ไหม
ได้ครับ
ฮะ
มันบอกว่าเชิญครับ
เนี่ยตกลงมันไม่ห่วงเนี่ย
ไม่ห่วงเลยครับ
มันก็พูดอย่างนี้แหละแต่เวลาไปจริงเขาก็ห่วงไม่อยากให้อะตกลงมันจะให้จริงใช่ไหม
ไม่ ใช่ครับ
ให้พวกเราแล้วกันบอกมันมันว่าให้ไม่ต้องให้คนอื่นนะแต่ให้พวกเรา
บ้าง ครับ
ถ้าวันหนึ่งถ้าวันหนึ่งลุงลุงพัฒนาประเทศไทยลุงไปขอความรู้มันได้ไหม
ได้ครับ
เออประเทศไทยจะได้เจริญที่สุดในโลกเข้าใจปะใช่ปะไม่ต้องไปบอกฝรั่งมันนะ
ครับ
ห้ามไปบอกฝรั่งไอ้พวกจีนนะให้มาบอกคนไทยอย่างเดียวคือบอกพวกพวกเราอย่างเดียวดีปะ
ครับ
วันหน้าเราจะได้ทำพลังงานขายทั่วโลกเนี่ยเราเราจะได้รวยกันเลยไม่ต้องทำมาหากินดีปะ
แบบแบบอยู่บ้านนับเงินไปวันๆเลยเหรอเนี่ยครับ
เออก็คือบอกเขาได้ว่าห้ามไปสอนพวกฝรั่งกับพวกจีนนะ ต้องสอนคนไทยอย่างเดียว
อืมบอกมาแล้วครับ
บอกมันยัง
บอกแล้วครับ
บอกมันเชื่อไหม
ครับ
เชื่อ
แล้วตกลงเฮ้ยตกลงพวกมันเป็นมิตรใช่ไหม
เป็นมิตรครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยอีกแป๊บนึงนะเอ็งเอ็ง warp ไปดิไป warp ไปดาวมันดิอยากไปรู้ว่าดาวมันเป็นยังไง แล้วไปเจอดาวมันยัง
เจอแล้วครับ
ดาวมันใหญ่หรือเล็กกว่าโลก
ก็ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
เฮ้ยดาวมันดาวมันเลยนี่ไปเลยเลยดาวพลูโตไปไหม แต่ว่าถ้าเราเลยไปอีกเนี่ยอาจจะเจอดาวมันเหรอ
ใช่ครับ
และดาวมันมืดไหม
ดาวมัน
มืดหรือสว่าง
เหมือนดวงจันทร์ที่ส่องแสงสว่างมาก
ฮะแล้วทำไมสว่างแล้วทำไมเราเรามองไม่เห็นมันอ่ะ
ดวง ก็ ดาวของมันอ่ะแสงสว่างอ่ะจะไม่ส่งผลถึงดาวดวงอื่น
อ๋อเนี่ยเอาแล้วตกลงมันใหญ่กว่าโลกหรือเล็กกว่าโลก
ใหญ่กว่าครับใหญ่
เจอโลก
แล้วยาวแล้วแล้วดาวไปเข้าไปดูดาวมันเนี่ยใหญ่กว่าโลกเหรอ
ใหญ่ครับ
ใหญ่กว่าโลกแล้วตกลงมันมีพวกมันอยู่กี่ตัวเยอะกว่าเยอะกว่าคนหรือน้อยกว่าคน
เยอะกว่าครับเยอะกว่า
ฮะ
เยอะกว่าครับ
เยอะกว่าแล้วพวกมันมี ดาวมันมีน้ำแข็งหรือมีมีทะเลไหม
มีครับ
ตกลงเป็นน้ำแข็งหรือทะเล
เป็นทะเลครับ
เฮ้ยทะเลแสดงว่า
ทะเลน้ำกรดครับ
เฮ้ย ทะเลอะไรนะ
ทะเลน้ำกรด
ทะเลน้ำกรด
ทำไมอ่ะทำไมเป็นน้ำกรดอ่ะ
มันมันไม่สามารถสัมผัสน้ำน้ำธรรมดาได้มันก็เลยต้องสัมผัสน้ำกรดครับ
อ้าวเนี่ย
ตัวมันทนต่อน้ำกรดมากครับ
อ๋อเนี่ย น่ากลัวปะ ตกลงมีสิ่งมีชีวิตไหม มีพวกปลา มีพวกอะไรอยู่ในทะเลไหม
ไม่มีครับปลาไม่มีเลยครับ
เนี่ยเป็นน้ำเปล่าเหรอ
ไม่ครับมันมี สิ่งมีชีวิตประหลาดเพียบเลยครับ
เนี่ยเทียบไหม
แต่มาแต่พวกมนุษย์ต่างดาวก็บอกว่าเป็นปลาแล้วเนื้ออร่อยมาก
ไอ้พวกสัตว์ที่อยู่ในทะเลมันเนี่ย
ก็
ตกลงตัวใหญ่หรือตัวเล็ก
ก็ประมาณถ้าถ้าถ้าตัวธรรมดาถ้าถ้าเป็นปลาไหลก็ยาวเท่าขาผมครับ
อ๋อเนี่ยตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ใช่ไหม แล้วมันก็จับมากินเหรอ
ตัวก็ ใช่ครับจะมากินอย่างเอาไปกินสดหรือว่า
อ๋อเนี่ยตั้งใจดูหน่อย เนี่ย เฮ้ยแปลกไหมแล้วมันมีตัวที่ใหญ่เท่าปลาวาฬมีไหม
แปลก มีครับ
ฮะน่ากลัวปะ
ก็น่ากลัวครับฟันมันแหลมมากแต่ว่า
เฮ้ยตกลงถ้าถ้าถ้าวันหนึ่งมนุษย์เราไปนี่พวกพวกมันกินเราไหม
ก็ บางบางตัวก็กินบางตัวไม่กินครับ
อ๋อมันก็เหมือนปลาทะเลเราดิบางตัวกินพืชบางตัวกินเนื้อใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ปะ
ใช่ครับ
โอเคก็เหมือนทะเลเราเดี๋ยวแล้วเราขึ้นมาขึ้นมาที่บกดิมีต้นไม้ไหม
ไม่มีเลยครับมันมันไม่กินพืชกันเลยครับกินแต่เนื้อครับ
มัน อ๋อกินแต่เนื้อกันดาวมันกินเนื้อเหรอ
ใช่ครับ
เนี่ยแล้วที่ดาวมันไอ้ที่ดาวมันไม่มีต้นไม้มีไหมต้นมงต้นไม้มีป่าไม้ไม่มี
ไม่มีครับ
มีภูเขาไหม
มีครับ
ฮะ
มีครับ
แล้วภูเขาเย็นไหมเอออากาศที่ดาวมันเย็นหรือหรือร้อน
เย็นมากครับ
เย็นมาก น้ำเป็นน้ำแข็งไหม
ไม่เป็นครับ
มองว่าเนี้ยแสดงว่ามัน
ก็น้ำกรดเป็นสารร้อนนี่ครับ
เนี่ยอ๋อน้ำกรดใช่ไหมแล้วเองมองขึ้นฟ้าท้องฟ้าดิท้องฟ้ามันมืดไอ้มันเป็นสีอะไรหรือมันมันมืดหรือสว่าง
มืดมิดเลยครับ
มืดมิดไม่มีเมฆเลย
ใช่ครับ
เนี่ยแล้วพวกมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่ผิวดาวหรือมันอยู่ใต้ดิน
ผิวดาวครับ
มันอยู่ที่ผิวดาวมันสร้างเป็นแบบไหนอ่ะมันสร้างเป็นแท่งๆสี่เหลี่ยมหรือเป็นเป็นพีระมิดหรือเป็นเป็นอะไร ลอง
บ้านเหรอครับ
ฮะเออที่มันอยู่อ่ะ
ที่มันอยู่มันสร้างเป็นบ้านแบบ บ้านที่มันใช้น้ำมันไม่ใช่น้ำธรรมดามาแบบ
อ๋อ
คือมันใช
มัน้เอาน้ำน้ำมาทำเป็นน้ำแข็งเหรอ ใช่ป่ะ
ไม่ครับมันเอาน้ำกรดอะมามามาสาดพื้นที่ที่มันกำลังจะทำเป็นบ้านแล้วก็ ดาวดาวของมันมันบอกว่าถ้าสาดน้ำกรดไปเป็นรูปไหนอะมัน ดินของมันอาจจะผุดขึ้นมาเป็นรูปนั้นเลย
อ๋อก็คือมันเอาดินมาแล้วมันก็สาดน้ำพอมันเป็นน้ำแข็งมันก็จะกลายเป็นเป็นสิ่งก่อสร้างเลยใช่ปะ
ใช่ครับ
อ๋อเนี่ย เนี่ยแล้วมันมันแล้วมันอยู่ที่นู่นเนี่ยเย็นไหม
มันก็บอกว่ามัน เย็นครับเย็นแต่ว่าทำอะไรมันไม่ได้เลยครับ
แล้วแล้ว เนี่ยแล้วแล้วแล้วมันต้องมีเครื่องทำความร้อนไหมเครื่องทำอุ่น
ไม่ต้องเลยครับแค่ไปโดนน้ำกรดก็หายแล้วครับ
อ๋อเนี่ยโอเคเองอยู่แล้วใช่ไหมตกลงพวกนี้มันกินเนื้อ
ครับ
พวกมันอยู่กันเยอะไหม
ประมาณเขาเรียกว่า
ไอเองเข้าไปดูที่ประชุมมันดิที่ประชุมมันใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
ฮะ
ใหญ่มากครับแล้วมันก็แบบมีแต่วางแผนจะทำลายดาวศัตรูให้ได้
ดาวศัตรูมัน
ใช่ครับ
เนี่ย แล้วไปถามมันดิว่ามัน ตกลงถามถามจริงๆดิดาวศัตรูนิสัยไม่ดีไหมเกเรไหม
ไม่ ไม่ดีเลยครับ
อ่าแล้วแล้วมันอยากให้เราช่วยไหม
อืมมัน
มันคิดว่าเราเราเราช่วยมันได้ไหมเอาไปคุยกับหัวหน้ามันดิหัวหน้ามันชื่ออะไรอะ
หัวหน้ามันชื่อว่า เบโลก้า
ฮะ
ชื่อเบโลก้า
เบโลก้าเหรอ ฮะ เอาว่าหน้าเราเรียกพวกมันได้ว่าเรียกว่าเบโลก้าได้ป่ะ
ได้ครับ
ฮะ
ก็จะได้ครับ
หน้าเพราะเราไม่รู้จะตั้งชื่อมันยังไงเราก็ตั้ง